ยาวมากตอนนี้มังกร
เออ มันจะหวงหนวดมังกรเด็ก
มังกรทอง มังกรเงิน มังกรเงิน มังกรทอง
โถตัวนี้เดียวเองไอ้ลูกเอ้ยถือหาง
อันนี้ยาวมากเลย เราจะมาเคารพศาลเจ้านี่ไงเขาใช้พื้นที่ตรงนี้
เอออาจจะเป็น อาจจะเป็นรุ่นพี่
นี่นี่นี่
แสดง
เดี๋ยวมันก็สลับ
มีผู้หญิงด้วยนะ
นี่ไงพื้นที่ตรงนี้
มันต้องสลับ
โอ้ม้วนเป็นวงกลม
มันเหนื่อยเร็ว
โอ้นี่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 ไงเขาขึ้นมาม้วนบนนี้แล้ว
โอ้ม้วนเป็นวงกลมแล้ว
มันเหนื่อยเร็ว
อ๋อเขาจะกองไว้ก่อนไงเขาม้วนเป็นวงกลมแล้วกองไว้ก่อน
นอนพักผ่อนก่อนเอออย่าเพิ่งร้อนเนอะ
หัวสิงโตหัวสิงโต หัวสิงโตก็ห่อพลาสติกมาอย่างดี
ต้องมาไหว้ศาลเจ้าก่อนเนาะ ไม่ได้ไหว้เลย สิบจะพอก็เนี่ย
ตัวยาวเบิดเลย มาสมุทรสาครนะคะ
กมนนท์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดแหลมสุวรรณารามวัฒนอุดมวิทยาและฝึกซ้อม
อยู่ที่ศาลหลักเมืองค่ะ
ดูแลนักเรียนโดยนางสาวนวลนิดศาสตร์นกูลและว่าที่ร้อยตรีวีรนันท์อินพุ่มครับ
ริมเขื่อนเลยนะคะ
เราจะมาดูครับความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างประเทศไทยและชุมชนชาวจีนตั้งแต่ด้านประวัติศาสตร์การค้า
นี่แม่น้ำ ท่าจีนค่ะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ อันนี้แมงกะพรุนหัวกระสุน เอามายำแซลมอนนะคะ มีของกินขายเยอะมากค่ะ อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ หน้าศาลหลักเมือง มีการแสดงแล้วนะคะที่เวที เราจะเดินดูการแสดงกัน กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งแม่น้ำเผา แมวเดินมาแล้วค่ะ วันนี้ก็ใส่สีแดงกันนะคะตรุษจีน วันนี้มีปลาหมึกบดด้วยค่ะ การแสดงที่เวทีสวยงาม การแสดงนะคะ ตรงนี้ลมเย็นหน่อย